พวกเรา มาที่นี่ ก็เพราะว่าต้องการปฏิบัติธรรม อันนี้ปฏิบัติธรรมคืออะไรนะ ทำได้อย่างไรนี่ก็ต้องทำความเข้าใจ ปฏิบัติธรรมนี่มันก็หมายถึงการพัฒนาการฝึก กายวาจาใจ นะ อาจจะขาดอันใดอันหนึ่งไปไม่ได้ การฝึกการพัฒนากายวาจานะก็เรียกว่าการพัฒนา ด้านศีลนะ มันมีคำเรียกว่า ศีลภาวนานะ ภาวนานี่แปลว่าทำให้เจริญ ไม่ได้แปลว่านั่งหลับตานะ อันนั้นมันรูปแบบ วิธีการ การทำให้ กายวาจาของเรางดงาม ประกอบไปด้วยความดีนะไม่เบียดเบียนใคร เมื่อพูดก็พูดโดยวาจาที่ไพเราะ นะเมื่อกระทำนะก็เกิดประโยชน์ เป็นผลดีทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นนะแล้วก็เรียกว่า ศีลนะ ถ้าทำให้ศีลของเรางดงามก็เรียกศีลภาวนา การ มีศีลการรักษาศีลนี่ก็ถือว่าปฏิบัติธรรมนะ และการ รักษาศีลหรือว่าการมีศีลเนี่ย มันไม่ต้องอาศัยรูปแบบอะไรมากนะ คือไม่จำเป็นต้องมา สมาทานกับพระ ไม่รู้ว่าจะเอ่ยคำสมาทานศีลยังไงก็ไม่เป็นไรนะ บางคนก็จำไม่ได้ว่ามะยังพันเตวิสุงวิสุงนี่ต่อด้วยอะไรนะ อันนั้นก็ไม่สำคัญนะ มันอยู่ที่ความตั้งใจ เมื่อเรามีเจตนาที่จะรักษาศีล แล้วก็พยายามทำ ดูแลกายวาจาให้ดีนะก็เรียกว่าเรา เป็นผู้มีศีลแล้วนะ อย่าไปติดที่รูปแบบนะ หลายคนนี่ เวลาจะ รักษาศีลนี่ก็ เข้าใจว่าต้องมีรูปแบบเยอะนะ เช่นต้องนุ่งขาวห่มขาวนะต้องมากล่าวคำสมาทานศีล ต่อหน้าพระ ถ้าไม่มีพระก็ไม่รู้ว่าจะสมาทานอย่างไรอันนี้ไม่ใช่ หรือบางคนก็ มาสมาทานต่อหน้าพระพุทธรูป แต่ไม่มีพระพุทธรูปก็ไม่เป็นไรนะ สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจนะ ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่นะ มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จได้ด้วยใจนะ อย่างที่เราสวดเมื่อสักครู่เนี่ยนะ แม้ว่าศีลเป็นเรื่องกายวาจานะแต่ว่า อาศัยเจตนาและเจตนานี่ก็เป็นเรื่องของใจ นะ นอกจากการฝึกการพัฒนากายวาจาแล้วนะ การปฏิบัติธรรมก็รวมถึงการฝึกและพัฒนาจิตด้วย การพัฒนาจิตเนี่ยมันก็ทำได้หลายอย่างนะ เช่นพัฒนาจิตให้มีเมตตา พัฒนาจิตให้มีความอดทน ให้มีความขยันหมั่นเพียร นะ ให้พอใจ ในสิ่งที่ได้มาอันนี้เรียกว่าสันโดษ นะ หรือว่าพัฒนาให้มีความสงบให้มีสติ ความรู้ตัว ทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็เรียกว่าพัฒนาหรือภาวนาได้ทั้งนั้นนะ จะเรียกว่ากรรมฐานด้วยก็ได้ แล้วก็เช่นกันนะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพิธีรีตองนะ ไม่ใช่ว่าจะ ทำกรรมฐานนี่ก็ต้องมีการนุ่งขาวห่มขาวต้องมา ขอกรรมฐานนะ ถ้าไม่ได้ขอกรรมฐานก็ ทำกรรมฐานไม่ได้อันนี้มันเข้าใจผิดนะ เดี๋ยวนี้เราไปติดที่รูปแบบกันเยอะนะไปติดที่พิธีรีตองมาก นะ แม้แต่จะอุทิศบุญกุศลส่วนบุญให้ใครนี่ ก็ต้องมีพิธีรีตองเยอะ นะ เช่นต้องให้พระ ว่าก่อนยถาวริวหานี่ถึงจะกรวดน้ำได้ ไม่มีน้ำก็ รู้สึกลำบากใจว่าแล้วจะอุทิศส่วนกุศลไปอย่างไร นะที่จริงไม่มีน้ำก็ไม่สำคัญนะใช้ใจอย่างเดียวก็ได้ มีน้ำแล้วแต่ว่าไม่มีพระ จะมา สวดยถาวริวหาก็รู้สึกว่าทำไม่ได้ นะเคยไปบิณฑบาตนะ บิณฑบาต ชาวบ้านก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะขอกรวดน้ำหน่อย นะ พอเขาใส่บาตรเสร็จอาตมา ก็ว่าเลยนะอิชิตังปฏิตังตุมหัง ว่าจบเขาก็ยังไม่ทำอะไรเลย พอว่าจบแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย ขอกรวดน้ำหน่อย ก็คือจะให้เราเนี่ยว่ายถา ที่จริงอิชิตังปฏิตังตุมหังก็เป็นส่วนหนึ่งของยถาวริวหานั่นแหละ คือเขาเข้าใจว่า กรวดน้ำจะได้บุญก็ต่อเมื่อพระนี่ว่ายถานะ ถ้าพระว่าบทอื่นนี่ไม่ได้บุญนะ อันนี้แสดงว่าไม่เข้าใจเรื่องการ ทำบุญเรื่องการกรวดน้ำหรือว่าเรื่องการแผ่อุทิศส่วนกุศล พระจะสวดบทไหนไม่สำคัญอยู่ที่เจ้าตัวนั่นแหละนะว่า เมื่อทำบุญแล้วใส่บาตรแล้วก็นึกถึงผู้ที่ล่วงลับก็ว่าไปเลยนะ จะสวดได้ไม่ได้ไม่สำคัญอยู่ที่ใจนะ ถ้าหากว่าจะต้องยถาวริวหานี่แล้วฝรั่งจะทำยังไงนะฝรั่งอยากจะทำบุญ นะ ไม่มีพระจะมาว่ายถาวริวหาหรือว่า กล่าวคำ กรวดน้ำไม่ได้นะ การทำความดีเนี่ย ถ้ามันเป็นความดีจริงนะ ใจก็เป็นบุญแล้วนะ อันนี้เป็นกฎธรรมชาติ กฎธรรมชาตินี่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพิธีรีตองนะพิธีรีตองนี่เป็นแค่ ตัวช่วยตัวเสริม อย่างเช่นเมื่อเราจะ ถวาย สังฆทาน นะ ถวายผ้าป่าก็ได้ ก็จะมีพิธีสักหน่อยนะเช่นกล่าวคำไตรสรณคม แล้วก็ มีการรับศีลนะ พิธีกรรมเหล่านี้เนี่ยมีเพื่ออะไรนะมีเพื่อช่วยน้อมใจผู้ ถวายให้สงบ เพราะว่าถ้าใจยังว้าวุ่นนะ บางคนเจ้าภาพนี่ จัดงานนี่ก็มีเรื่องอะไรต้องทำเยอะ รับแขกก็ดีทำอาหารก็ดี วิ่งไปวิ่งมาสารวนเนี่ยจิตใจว้าวุ่นไม่สงบ เมื่อไม่สงบแล้วเนี่ยการทำบุญ ก็จะได้บุญน้อยนะเพราะว่าทำบุญเนี่ย จะได้บุญมากเมื่อก่อนให้จิตแจ่มใส ให้เสร็จใจเบิกบานหรือผ่องใสนะ ให้ความผ่องใสของใจเนี่ยทั้งก่อนและระหว่างและให้นั่นแหละ ก็เป็นตัว บุญนะเพราะบุญชื่อเป็นชื่อของความสุข นะเมื่อจะถวายสังฆทานถ้าใจผ่องใสจิตเบิกบานอันนี้ก็ได้บุญเยอะ แต่ว่าถ้าใจว้าวุ่นฟุ้งซ่านอันนี้บุญก็น้อย เพราะฉะนั้นก็ต้องมีพิธีกรรมนะ เพื่อที่ทำให้ จิตใจสงบนะจิตใจเจ้าภาพหรือผู้ที่จะถวายที่ชื่อว่าทายกเนี่ยนะ พิธีกรรมเนี่ยหน้าที่ของมันก็คืออันนี้นะช่วยน้อมใจให้สงบช่วยทำให้เกิดบรรยากาศที่ สงบ เพราะว่าถ้าพระไม่ เอ่ยคำ ไม่ตั้งนะโมเนี่ยบางทีเสียงโกลาหลวุ่นวายก็ยังดังอยู่นะ เจ้าภาพก็แขกหรือแขกนี่ก็ส่งเสียง บรรยากาศไม่สงบเลยนะแต่พอพระเริ่มตั้งนะโมอ้าว บรรยากาศก็เริ่มสงบพอสงบแล้วเนี่ยมันก็ช่วยน้อมใจ ญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธา ให้สงบ นั้นเมื่อจะถวายนะจิตก็ผ่องใสถวายเสร็จใจก็เบิกบานนะ ก็เป็นบุญนะ เมื่อใจเป็นบุญแล้วเนี่ยจะอุทิศส่วนกุศลให้ใครเนี่ยมันก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ มันเป็นเรื่องของใจล้วนๆนะไม่ใช่เป็นเรื่องของ ไม่ใช่อยู่ที่พิธีกรรม แต่พิธีกรรมเป็นตัวเสริมนะ แต่ถึงไม่มี เพราะความ จำเป็นเพราะท่องไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้ตั้งใจให้ดีๆให้เป็นบุญก็แล้วกัน เรื่องภาวนาก็เหมือนกันนะเรื่องการทำสมาธิเรื่องการฝึกจิตนะ มันไม่ได้อยู่ที่พิธีรีตองนะ ไม่ได้ที่ว่าจะห่มผ้าสีอะไร นะไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่โดยซ้ำ นะ ไม่รู้จักพิธีรีตองก็ไม่เป็นไรนะ ตั้งใจว่าจะทำก็ทำเลยนะไม่ว่าจะเป็นการนั่ง ตามลมหายใจไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรมไม่ว่าจะเป็นการสร้างจังหวะ และที่จริงแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับศรัทธาด้วยนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะของผู้ปฏิบัติ บางทีผู้ปฏิบัตินี่ก็ อาจจะไม่ใช่ชาวพุทธ อาจจะเป็นชาวคริสต์เป็นมุสลิม นะ อันนั้นไม่สำคัญอยู่ที่ว่าวางใจถูกไหมถ้าวางใจถูก นะ ผลก็ย่อมเกิดขึ้น มันเหมือนกับขี่จักรยานนะ คนที่ขี่จักรยานเป็นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายจะเป็นพุทธเป็นคริสต์ เป็นมุสลิม นะ จะเป็นคนชาติไหนภาษาไหนถ้าทรงตัวได้ถูกต้องนะ ก็ขี่จักรยานได้ ขับรถใช้คอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันนะ ถ้ารู้วิธีใช้ นะ ก็สามารถควบคุมรถ สามารถจะ ใช้คอมพิวเตอร์ให้เกิดประโยชน์ได้ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่า มีความเชื่อแบบไหน นะ จะเป็นซ้ายเป็นขวาเป็นทุนนิยมคอมมิวนิสต์เป็นพุทธเป็นคริสต์หรือว่าเป็น ไม่มีศาสนา ถ้า รู้จักใช้มันนะรู้ว่าปุ่มไหนทำอะไรเนี่ย นะก็สามารถบังคับควบคุมมันให้เป็นประโยชน์ได้ใจเราก็เหมือนกันนะ ถ้าเรารู้จักธรรมชาติของใจ หรือบางทีไม่รู้นะแต่ว่าทำไปตามที่มีคนแนะนำทั้งที่ไม่มีความเชื่อและบางทีไม่รู้ได้ว่า กำลังทำอะไรอยู่นะแต่ถ้าทำถูกต้องตามเหตุปัจจัยนะ มันก็เกิดผลดีได้เหมือนกันนะ อย่าไปคิดว่าต้องเป็นชาวพุทธเท่านั้นเนี่ย นะถึงจะทำสมาธิเจริญสติได้ผล นะคนที่ไม่ใช่ชาวพุทธหรือว่าไม่รู้เรื่องพระรัตนตรัยเลย ไม่เคยได้ยินอริยสัจสี่ไม่เคยเข้าใจว่ามรรคมีองค์แปดคืออะไร แต่ถ้าวางใจถูกปฏิบัติถูกนะ มันก็เกิดผลนะ จะเป็นความสงบเป็นความรู้สึกตัวก็แล้วแต่ เมื่อสัก 70-80 ปีก่อนเนี่ยนะ หลวงปู่มั่น นะท่าน ชอบธุดงค์นะไป ตามเขตป่าเขา บางทีก็ขึ้นดอย นะท่านชอบธุดงค์ทางภาคเหนือ มีคราวหนึ่งก็ ธุดงค์ไปกับ เขาจะเป็นพระอาจารย์เทศนะตอนนั้นยังหนุ่มอยู่อาจารย์เทศที่หลวงปู่เทศเทศรังสีนี่แหละ ก็ไปที่ดอยหนึ่งเนี่ยนะทางจังหวัดเชียงใหม่ ก็เห็นว่าเป็น ภูมิประเทศที่สงบสงัดนะ ก็เลยเลือกนะ พักที่นั่น เพราะว่าใกล้หมู่บ้านด้วยสามารถจะบิณฑบาตได้สะดวกประมาณสักเดินก็1 หรือ 2 กิโลเมตร สมัยนั้นเนี่ย นะ ป่าเขายังเยอะแล้วก็หมู่บ้านชาวเขานี่ก็มีกระจัดกระจาย แล้วก็หมู่บ้านเหล่านี้ บางที ทั้งปีทั้งชาตินี่แทบจะไม่ได้เจอผู้คนจากภายนอกหรือว่าไม่เคยเข้าไปในเมืองเลย คนเหล่านี้ก็ไม่รู้จักพระก็รู้จักบ้างว่าคือพระนะแต่ว่าไม่รู้อะไรมากกว่านั้น วันหนึ่งหลวงปู่มั่นนะกับ พระอาจารย์เทศก็ไปบิณฑบาต ถือบาตรเข้ามาเขาก็ไม่รู้ว่า ถือบาตรมาทำไมถามว่ามาทำอะไร นะหลวงปู่มั่นก็ตอบว่ามาบิณฑบาต บิณฑบาตแปลว่าอะไรก็คือมา บิณฑบาตหาอาหารนั่นแหละ อาหารนี่จะเอาอะไรนะเขาถามจะเอาข้าวสุกหรือข้าวสารท่านก็ตอบว่าข้าวสาร นะชาวเขาก็ใส่ข้าวสารให้ ใส่ข้าวสุกให้ นะ อาจารย์มั่นบอกว่าเนี่ยเอาข้าวสุกนะชาวเขาก็ใส่ข้าวสุกให้ ก็ใส่แต่ข้าวสุกนะกลับไม่ใส่นะ ท่านก็ฉันแต่ข้าวสุกนั่นแหละ ก็หลายวันทีเดียว แต่ว่าก็มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งเนี่ยเกิดระแวงสงสัยว่าเอ๊ะ พระสองรูปนี้มาทำอะไร ก็มีคนลือว่าเนี่ย จะเป็นเสือเย็นหรือเปล่านะเสือเย็นก็คงคล้ายเสือสมิงนะ เป็นเสือที่ปลอมตัวมาเป็นคนนะ คอยจับมนุษย์นี่ เป็นอาหาร ก็เกิดความตื่นตกใจ ก็เลยมีการประชุมกันนะ ประชุมกันก็ได้ความว่าเนี่ย ต่อไปนี้ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงนี่อย่าไปเข้าใกล้นะตรงที่ พระหรือตู้เจ้าสองรูปนี้นะ ปักกลดอยู่ ถ้าเป็นผู้ชายก็ถ้าจะเข้าไปแถวนั้นก็ต้องมี อาวุธ แล้วก็จะต้องมีคนไปด้วยหลายคน ขณะเดียวกันก็มีการส่งนะส่งคนไปเฝ้ามอง ดูพฤติกรรมว่า พระสองรูปนี้ทำอะไรบ้าง นะก็มีชายหนุ่มหลายคน รวมทั้งผู้ใหญ่บ้านนี่เข้าไปซุ่มดูพฤติกรรม นะ ก็เห็นว่าหลวงปู่มั่นกับลูกศิษย์เนี่ยวันๆหนึ่งก็ ไม่ได้ทำอะไรนอกจากนั่งนิ่งๆ แล้วก็เดินกลับไปกลับมา เดินกลับไปกลับมาคือเดินจงกรมนั่นแหละแต่ว่า ชาวเขานี่ไม่รู้จัก การเดินจงกรมหรือการนั่งสมาธิ ก็เห็นอย่างนี้อยู่ทั้งวันแล้วก็ทำอยู่หลายวัน ก็เลย รู้สึกว่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะคงไม่ใช่เสือเย็นแล้วมั้ง แต่ไม่รู้ว่าทำอย่างนั้นทำไม วันหนึ่งหัวหน้าหมู่บ้านนะ ก็เกิดกล้าขึ้นมาก็เดินเข้าไปถาม หลวงปู่มั่นว่า ตู้เจ้าเนี่ยนะ เดินกลับไปกลับมาทำอะไร หลวงปู่มั่นก็ตอบว่า ตามหาพุทโธ พุทโธเราหาย ชาวเขาก็สงสัยว่าพุทโธมันคืออะไรนะ ท่านก็ตอบคือดวงแก้วสว่างไสวนะ แล้วมันเป็นยังไงนะมันดียังไงนะ เห็นนรกสวรรค์ไหมท่านก็บอกเนี่ยถ้ามีดวงแก้วนี้มีพุทโธแล้วก็เนี่ยก็จะรู้ จะเห็นนรกสวรรค์ ก็สนใจขึ้นมานะก็บอกจะช่วยตามหาพุทโธให้ จะได้ไหม นะ ชาวเขานี่เขาก็มีเมตตานะพุทโธหายก็ เลยอาสาว่าจะช่วยหาพุทโธให้ แล้วทำอย่างไรล่ะ ท่านก็บอกว่าเนี่ยเวลาเดินก็ให้นึกถึงพุทโธไว้นะ แล้วทำนานเท่าไหร่ ชาวเขาถามท่านก็ตอบว่าประมาณสัก15 ถึง 20 นาทีอ่ะ เอาเริ่มต้นเท่านี้ก่อนนะ ช่วยกันหาพุทโธ เขาก็เลยไปช่วยกันหาพุทโธนะกลับไปที่บ้านก็เดินกลับไปกลับมานะตั้งใจก็จะช่วยหาพุทโธให้ตู้เจ้านะ ชาวบ้านคนอื่นก็สนใจก็ช่วยหาเดินก็เดินจงกรมกันไปเดินจงกรมกันมาเนี่ย ไม่รู้ด้วยว่านั่นคือการเดินจงกรม บอกว่าทำได้ไม่กี่วันนะ หัวหน้าชาวเขานี่ก็จิตก็สงบนะ สงบแล้วก็ เกิดนิมิตขึ้นมานะ เหมือนก็เห็นทั้งป่านี่สว่างไสว แถมกลางคืนฝันนี่ก็ฝันว่าหลวงปู่มั่นนี่เอาความสว่างมาให้ ก็เกิดความสนใจมากขึ้นก็เลยไปถามหลวงปู่มั่นว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันแปลว่าอะไร ท่านก็แนะนำนะเพิ่มเติมให้เรื่องการภาวนาพุทโธ แต่ท่านไม่ได้บอกว่านี่คือการภาวนานะ เพราะว่าพูดไปชาวเขาคงไม่เข้าใจนะ แต่บอกวิธีการหาพุทโธให้ บอกว่าไม่นานนะหัวหน้าชาวเขานั่นก็ จิตสงบจนกระทั่งสามารถจะรู้วาระจิตของคนอื่นได้ นะเห็นวาระจิตของแม้กระทั่งหลวงปู่มั่นนะ เห็นว่าจิตของท่านนี่ใส ไม่มี จุดด่างดำอะไรเลยนะ ก็ยิ่งแปลกใจ เล่าให้ชาวบ้านฟังชาวบ้านก็ยิ่งสนใจใหญ่ ก็กลายเป็นว่าหลายคนนี่ก็ได้รับผลแห่งการ ตามหาพุทโธ นะ กันไปตามๆกัน ก็กลายเป็นว่าเกิดศรัทธาในหลวงปู่มั่นนะ ทีแรกท่านตั้งใจว่าจะอยู่แค่ไม่กี่วันปรากฏว่าชาวบ้านก็บอกขอให้อยู่ต่อ ท่านอยู่เป็นปีเลยนะจำพรรษาที่นั่นด้วย แล้วก็ทำให้คนเหล่านั้นหันมาสมาทานพุทธศาสนา คนเหล่านั้นภาวนาพุทโธก่อนนะ ก่อนที่จะมารู้จักพุทธศาสนา และทั้งที่ไม่รู้จักพุทธศาสนาไม่รู้จักพระรัตนตรัย นะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังภาวนา แต่ว่าทำแล้วเนี่ยกลับได้รับความสงบ เพราะอะไรนะก็เพราะว่าวางจิตวางใจถูกนะ พอวางใจถูกคือจิตเนี่ยอยู่กับพุทโธหรือว่าขณะที่เดินก็มีการบริกรรมไป จิตมันไม่ไปไหนนะมันก็อยู่กับพุทโธมันก็สงบ นะ ที่จริงจะเป็นพุทโธหรือไม่พุทโธก็ได้ทั้งนั้นนะ คนบางคนไปติดว่าเป็นน้องพุทโธนะ มันไม่จำเป็นนะ จะเอาอะไรก็ได้นะแต่ว่าถ้าหาก สามารถจะ ให้จิตเนี่ยไปอยู่กับสิ่งนั้นอยู่กับคำบริกรรมนั้นจิตก็จะสงบได้ เรื่องนี้ก็เป็นตัวอย่างนะว่า การ ทำสมาธินะ ทั้งที่ไม่รู้ว่ากำลังทำสมาธิอยู่ แต่ว่าทำเพราะว่า <laughs> อยากจะหา พุทโธให้หลวงปู่มั่น นะ แต่ถ้าทำถูกนะ มันก็เกิดความสงบนะ อันนี้เราเกิดสมถะ แล้วถ้าสมถะนี่ถึงขั้นก็สามารถจะ มีความสามารถพิเศษทางจิตได้ นะ ขณะเดียวกันถ้าความสงบนั้นเนี่ยมาใช้ในการดูจิตนะ เอามาใช้ในการ ดูกายและใจเนี่ยก็เชื่อว่าจะทำให้เกิด ปัญญาหรือเกิดวิปัสสนาขึ้นมาได้ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ชี้เห็นเลยนะว่า แม้จะไม่รู้ว่าตัวเองกำลังภาวนาอยู่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำสมาธิ และดังนั้นจึงไม่มีความคาดหวังว่าจะพบกับความสงบ แต่เมื่อทำถูกวิธีนะ มันก็เกิดความสงบจนได้ นะ อันนี้เราพูดถึงความสงบนะเราพูดถึง สมถะนะการเจริญสติก็เหมือนกันนะการเจริญสติคือการทำให้จิตเนี่ย มันตื่นนะ มันไม่ใช่แค่สงบอย่างเดียวนะแต่ก็ยังรู้ได้ว่าสงบ และไม่สงบก็รู้ว่าไม่สงบนะ แล้วก็ไม่ติดในความสงบนั้น การเจริญสติก็เหมือนกันนะมันไม่ใช่ขึ้นอยู่กับว่าต้องมีศรัทธาในพระรัตนตรัยหรือเปล่า นะ บางคนก็ไม่มีความรู้แล้วก็ไม่เข้าใจแต่ว่าถ้าหากว่าปฏิบัติถูกก็คือว่า ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น เวลาเดินนะ ขณะที่กายเดินใจก็ อยู่กับการเดิน หรือว่าทำความรู้สึกตัวไปในขณะที่ทำ อิริยาบถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนั่งยืน หรือว่า กินดื่มเคี้ยวลิ้ม นะเดินไปข้างหน้าถอยไปข้างหลัง เมื่อมีความรู้สึกตัวเนี่ยจิตก็ตื่นขึ้นมาได้เหมือนกัน หลายๆคนเนี่ยทั้งที่ ไม่ได้มี ศรัทธาในพุทธศาสนาเลยแต่ทำไปแล้วเนี่ย ได้รับอานิสงส์ นะความเครียดหายไป นะ ความหนักอกหนักใจหายไป ร่างกายที่ปวดเมื่อย หรือว่าเป็นโรคด้วยซ้ำเนี่ยก็หายนะเขาก็เกิดความ ทึ่งนะในการปฏิบัติ ฝรั่งจำนวนมากเนี่ยนะ ทุกวันนี้เนี่ย นะในยุโรปอเมริกาเนี่ยหลายคนก็ไม่ได้เป็นชาวพุทธ ไม่มีความเข้าใจในพุทธศาสนา แต่ว่าพอมาเจริญสติเนี่ย นะ การเจริญสติเดี๋ยวนี้ก็มีการเผยแพร่อย่างแพร่หลาย โดยที่ไม่ใช้คำพุทธ แต่วิธีการเนี่ยนะมัน เป็นวิธีการแบบพุทธเนี่ยคนทำแล้วเขาก็ได้รับอานิสงส์ จิตตื่นเบานะ รู้สึกตัว ถึงตอนนั้นแหละถึงค่อยมาสนใจว่าอ๋อพุทธศาสนาสอนอะไร นะ อันนี้เราต้องนะ ต้องจับประเด็นให้ได้นะว่าการปฏิบัติเนี่ย นะมันไม่อยู่ที่ความเชื่อแล้วก็ไม่อยู่ที่ความอยากด้วย ไม่ได้อยาก ได้ความสงบแต่ถ้าทำถูกวิธีมันก็สงบ นะอย่างชาวเขาเนี่ยไม่ได้คิดเลยไม่มีความอยากอยู่ในหัวเลย เพราะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันคือการ ทำสมาธิ แต่ถ้าทำถูกวิธีมันก็เกิดความสงบขึ้นมาได้ ไม่มีความอยากจะให้จิตสว่าง นะ แต่ถ้าทำถูกวิธีตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น นะ ใจมันก็สว่างขึ้นมาได้เหมือนกันสว่างด้วยสตินะ ในทางตรงข้าม ทำด้วยความอยากนะ ความอยากนี่เต็มหัวใจเลย นะ ทำเท่าไหร่ใจก็ไม่สงบนะ ทำเท่าไหร่ใจก็ไม่ตื่น นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันมีความอยากนี่เป็นเครื่องกีดขวาง นะ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่มีความอยากนะ จิตมันก็จะไม่เป็นปกติแล้ว จิตมันจะไม่อยู่กับปัจจุบันและจิตมันจะไปอยู่กับอนาคตคอยชะเง้อ ว่าเมื่อไหร่จะ ได้ความสงบเมื่อไหร่จะได้สติเมื่อไหร่จะรู้รูปนาม นะ มันไม่อยู่กับปัจจุบันเมื่อมันไม่อยู่กับปัจจุบันก็คือทำผิดนั่นแหละ เมื่อทำผิดแล้วมันจะเกิดผลได้อย่างไร ยิ่งทำด้วยความอยากนี่ก็ ยิ่งไม่ได้นะ การปฏิบัตินี่มันแปลกนะ การฝึกจิตเนี่ยยิ่งอยากได้กลับไม่ได้ ยิ่งไม่อยากได้นี่กลับได้ นะยิ่งสละกลับได้ นะ ไม่ใช่ได้ใช้ได้ความสุขเท่านั้นนะบางทีได้ทรัพย์กลับมาด้วย นะ อย่างพระพุทธเจ้านี่ท่านสละ ราชสมบัตินะ แต่ว่า กลับได้นะ กลับได้รับความศรัทธา ได้รับ ปัจจัยต่างๆมากมาย ยิ่งอยากได้กลับไม่ได้ยิ่งไม่อยากได้หรือไม่คิดว่าจะได้นี่กลับได้ นะนี่นักปฏิบัติต้องนะ ต้อง ระลึกเสมอนะ เมื่อใดก็ตามที่ใจมันอยากได้ความสงบอยากได้สติเนี่ย อันนั้นแสดงว่าตั้งจิตผิดแล้วนะต้องกลับมานะวางมาลงซะ อยู่กับปัจจุบัน หรือว่าทำเล่นๆนะหลวงพ่อเทียน ท่านจะสอน ผู้ใหม่นะ อยู่เสมอว่าให้ทำเล่นๆนะ ทำเล่นๆก็คือว่ามันจะฟุ้งบ้างหลงบ้างไม่เป็นไร เวลาเราทำอะไรเล่นๆเนี่ยมันผิดพลาดอะไรไปแล้วก็ไม่ได้หงุดหงิดไม่ได้เสียใจ นะ แต่ถ้าเราทำจริงจังนะ มันจะเครียดง่ายนะใจฟุ้งก็ ไม่พอใจ คิดจะเอาชนะความฟุ้งคิดจะพยายามกดข่ม จิตไม่ให้คิด การทำเช่นนั้นเนี่ยทำให้จิตเนี่ยมันไม่เป็นปกติ ทำให้จิตเครียดได้ง่าย เสร็จแล้วก็เลยเข้ารกเข้าพงไปเลย งั้นให้เข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอยากของเรานะ แต่มันขึ้นอยู่ว่าเราทำถูกวิธีไหม นะ ถึงไม่อยากแต่ทำถูกวิธี มันก็เกิดผล พระพุทธเจ้าตรัสว่าเหมือนกับ ไข่ไก่นะไข่ไก่ถ้าแม่ไก่นี่มาฟัก นะถ้าฟักถูกวิธีแล้วก็ ต่อเนื่องนะ ทุกวันทั้งวัน แล้วก็หลายวัน ไม่นานนะ ลูกเจี๊ยบก็จะออกมานะไข่ก็จะฟักเป็นตัว โดยที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอยากหรือความปรารถนาของแม่ไก่ แต่ถ้าหากว่าแม้จะมีความปรารถนาอยากจะให้มันฟักเป็นตัว แต่ว่าไม่ทำอะไรเลยกับไข่นั้นหรือว่า มาฟักก็ประเดียวประดาว ถึงอยากแค่ไหนมันก็ไม่ออกมาเป็นตัวได้ นะ การปฏิบัติบางทีมันก็ไม่ต่างจากการฟักนะฟักไข่นะ มันต้องสร้างเหตุปัจจัยให้ถึงพร้อมเนี่ยมันถึงจะเกิดผล นะแล้วก็ผลนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเชื่อไม่ได้ขึ้นอยู่กับความ ปรารถนาความต้องการความอยากของเรา แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพิธีรีตองด้วยนะ แต่ขึ้นอยู่ว่าเราทำถูกวิธีไหม ถูกวิธีนี้ไม่ได้หมายถึงถูกพิธีรีตองนะแต่หมายถึงการวางใจถูก นะถ้าวางใจถูกแล้วทำความเพียรต่อเนื่องมันก็เกิดผลอย่างที่ ควรจะเป็นในที่สุดนะ เอาละคำนี้ก็เพียงเท่านี้เอากราบพระ